บท บทที่สิบสี่ บทสวดพหุงมหากา พหุงสหัสสมภินิมิต พหุงสหัสสมภินิมิตมิตสาวุธันตัง คาลิเมขลัง อุทิตโคลสเนเสนะมาลัง ทานาติธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุชชิตสัพพลัตติง โคลัมปนาละวกัตมัคคะทะทะทะยักขังคีตีสุทันตะวินิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชาวลังอติมังตะภูตัง ทาวคิจังกมละสะนิวาสุทาลุนันตัง เมตัมภุเสกะวิตินาทิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขันขมหะหัตถสุทาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทิพิสังขตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กันวานะกัตถมุทลังอิวะคันพินิยา จิตจายะทุกขวะจะนังสนะกายมัช เช สะเตนะโสมะวิธิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัง สัจจังวิหายามติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนัง อติอัตถภูทัง ปัญญาปทีปชะลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทิง พุตเตนะเถระภุชะเคนะธมปัจชันโต อิทธิปเทสะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิติพิชะ เคนะสุทังทะหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาภิธานัง ญาณาเคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิ เนสละเตมะตันที หิวานะเนกะวิธินา ปัจจุปัททวานิโมขะสุขัง อธิคะเมยะนะโร สปัญโญ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปาทินัง ปุเรวาปะระมีสัพพาปันโตสัมโพมุตตะมัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะเหตุเตชะยังมังมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเลสยานังทันทินันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิสยันสุชยมังคะเล อปะราชิตะปะลังเกสีเสปฏิวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคขปัตโถปโมทติ สุนัขขันตังสุมังคลัง สุปะพาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุโตจะ สุยิถาพรัมมจริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังขินัง ปทักขินัง มโนกัมมังปณีปณิถีเตปทักขินา ปทักขินานิกันวานะละภัตตันเทปทักขิเน ภวัน ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสถาโสถิภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสถาโสถิภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสถาเท สถาโสถีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตตินาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสติวิหารวชินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมฐาเนนะภวันตุปุชิตา โสถิกะโลเตนะวิหารมัททะเล เถลาจะมัจฉานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานะปฏิอุปาสกา คาเมจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปปะนะภูตาสุขิตาภวันตุเต สลา ภุชาเยปิ จะอัฏฐสัพพวา สักเสทชาตาอัฏฐโวป ปาติกา นิยานิกังธัมมะวรังปฏิจะเต สัพเพปิทุกขันสะกะโลตุสังไข ขะยัง Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. บทที่สิบเจ็ด สุมังคลังคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์ด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเป็นเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพักตรพิทักษ์พรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ